สวัสดีพี่น้องที่ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ วันนี้ถ่ายเน้นงานนะครับ ไม่ได้เน้นคนนะเพราะว่าหน้าตาคนไม่ค่อยหล่อนะครับ ก็จะมารีวิวใบตัดหญ้าวงเดือน สิบ นิ้ว สี่สิบ ฟันนะครับ ของยี่ห้อ Earth นะครับ ตัวนี้ ก็เป็นลักษณะ เขี้ยวอีกแบบนะครับ อ่าไม่เหมือนตัวเก่าที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ อันนี้เป็นตัวเก่า ก็ใช้กันจนหมดสภาพกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลองตัดกันดูเลยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ความหนาของใบนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม มิลนะครับ หนาเท่ากันกับตัวเก่า คิดว่าความคงทนก็พอกัน ราคา อยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาทต้นๆ ขออภัยลืมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าตัดแล้วเป็นยังไงกันบ้าง เพราะว่างานของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเป็น ไม้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ตัดหญ้าบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ เท่าที่ใช้มาคือประทับใจนะครับว่าไม้วงเดือนนี่มันตัดแล้วมัน ไม่ค่อยมีปัญหาดีนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ หลังจากที่ทดลองไปนิดหน่อยนะครับ รู้สึกได้เลยว่ามันเข้าดีกว่าตัวเก่านะครับ ก็คือใบ ตัวนี้นะ ตัวเก่านะครับ ฟันเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ดูความแตกต่างของฟัน นะฮะ อันเนี้ยตัดไปหน่อยเดียวรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยมันกินเนื้อเร็วกว่านะครับ ก็เออรู้สึกประทับใจดีอะใคร ลองสั่งมาใช้กันดูได้นะครับนี่ อันเนี้ย เมื่อกี้ที่ผมตัดนะครับ ความหนาก็อยู่ประมาณ สามนิ้วนะครับ เป็นต้นคู่กัน พอๆกันสามนิ้วเลย มันกินเนื้อเร็วพอได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่า มาอวยว่ามันเป็นของใหม่ แต่ว่า มันรู้สึกได้เลยว่ามันกินเร็วกว่าจริงๆ ตัวเก่าที่ ตัดไปเนี่ยบางทีมันจะต้องแบบ ช่วยเยอะหน่อยนะครับ ก็คืออย่าไปอะไรกับมันมากครับ ค่อยๆใจเย็นๆเข้าไป แต่อันนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าเลยว่ะ เออเจ๋งดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใบ ตัดหญ้าของ Earth ตัวนี้ก็รู้สึกประทับใจนะครับ กับราคาร้อยกว่าบาท แล้วก็เข้าเนื้อดีนะครับ ลองซื้อลองหามาใช้กันดูได้นะครับ แล้วก็ มาคอมเมนต์มาแชร์กันนะครับ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากนะครับ สวัสดีครับ